นี่เป็นการทดสอบที่ค่อนข้างเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายที่สุดในชีวิตอุ้มนะคะ ก็ Xperia Z เขาบอกว่ากันน้ำได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าโดนน้ำแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ก็ไม่ควรทำนะคะ แต่ก็เดี๋ยวทดสอบให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ก็คือว่าการที่น้ำไปแตะเครื่องนะคะ ก็เหมือนแบบมีการกดที่เครื่องนะคะ นี่ถือเป็นการ ล้างรถไปในตัวนะคะ แล้วเราก็มาดูกันเลยนะคะว่า จะเป็นยังไงบ้าง ก็ยังกดได้ดีนะคะ ยังเข้าทุกอย่างได้ตามปกติค่ะ ก็ อันนี้อาจจะไม่ได้ hardcore ถึงขนาดจุ่มน้ำนะคะ เพราะว่ายังไม่ยังไม่กล้า <laughs> พูดจริงๆคือยังยังไม่กล้าเลยนะคะ ก็ยังใช้งานได้ปกติดีค่ะสำหรับการโดนน้ำเล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็เป็น preview สำหรับเจ้า Xperia Z นะคะ กับการแช่น้ำกันอย่างนี้เลยทีเดียว แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนค่ะว่าหลังจากที่โดนน้ำแล้วก็ลำโพงเปียกเนี่ย มันทำให้เครื่องเอ่อเสียงไม่ออกนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูว่าหลังจากมันแห้งแล้วเสียงจะออกมาตามปกติไหมคะ ตอนนี้ก็ยังเสียวๆอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยว พบกับการ review เต็มๆของเจ้า Xperia Z ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวติดตามได้เลยค่ะ